กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน จะกินอะไรให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นสนุกเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ทำการบ้านเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เล่นแท็บเล็ตเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เอามือจับเงินเสร็จให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน กลับถึงบ้านก็ให้ล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ก่อนจะนอนอย่าลืมล้างมือก่อน ล้างก่อนจะปลอดภัย ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อน ถ้าไม่มีน้ำก็ให้ใช้เจลก่อน ใช้เจลก่อนจะปลอดภัย
อย่าลืมล้างมือบ่อยๆ ตาม หก ขั้นตอนง่ายๆ อย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ วินาทีนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนอยากรู้หรือยังว่าวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้านักเรียนอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ บทเรียนออนไลน์ วิชาสุขศึกษา เรื่อง หนูเพชรเดอะฮีโร่
หนูเพชรเดอะฮีโร่ตอน ข้อปฏิบัติสกัดโควิด สิบเก้า โลกกำลังถูกคุกคามจากเจ้าปีศาจโควิด สิบเก้า เจ้าปีศาจพวกนี้สามารถทำให้คนเป็นไข้ ไอ จาม หายใจเหนื่อยหอบ ปอดอักเสบอย่างรุนแรง และอาจถึงตายได้ ตอนนี้พวกมันแฝงตัวอยู่ในที่ต่างๆที่มีคนเยอะๆ และโจมตีผ่านการไอ จาม เพราะละอองฝอยของน้ำลายที่ออกมาจะเป็นการแพร่กระจายเชื้อโรค ดังนั้นขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวด้วย แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ตอนนี้พวกเหล่าฮีโร่กำลังต่อสู้กับเจ้าปีศาจโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่ พวกเขาจะไม่ยอมให้ทุกคนเป็นอะไรแน่นอน ด้วยเกียรติของฮีโร่ โอ้ย น่ากลัวจริงๆ เจ้าปีศาจโควิด สิบเก้า เนี่ย มันร้ายกาจมากๆ พี่หนูพี่เพชร มีอะไรให้พวกเราช่วย บอกได้เลยนะฮะ พวกเราพร้อมไฟเสมอเลย ดี ที่พวกพี่มาวันนี้ก็เพราะเรื่องนี้แหละ เพราะระหว่างเหล่าฮีโร่กำลังช่วยกันต่อสู้กับปีศาจโควิด ก็จะให้ทุกคนช่วยกันระมัดระวังตัวเอง สร้างเกราะป้องกันเจ้าพวกปีศาจด้วยนะ แล้วพวกเราต้องทำยังไงบ้างล่ะคะ
อย่างแรกง่ายๆเลยคือใส่หน้ากากผ้าแบบที่ทุกคนใส่อยู่นี่แหละ เยี่ยมมากๆเลยนะ
โอ้ย ชนอะไรเนี่ย กระต่ายใส่หน้ากากใหญ่แบบนี้ มันก็ปิดหน้ามองทางไม่เห็นนะสิ ก็กระต่ายกลัวเจ้าปีศาจโควิดนี่ครับ ก็เลยเอาหน้ากากใหญ่ๆไว้ก่อนปลอดภัยดี
<laughs> ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ เพราะที่จริงแล้วเราควรจะเลือกหน้ากากผ้าที่เหมาะกับเรามากกว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะ ถึงจะดีที่สุดละ
หน้ากากผ้าสำหรับเด็กก็มีนะ
อ๋อ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อย่างนี้เอง
เมื่อไหร่ที่ออกจากบ้านหรือมาโรงเรียน เราต้องสวมหน้ากากทุกครั้ง
ก่อนและหลังสวมหน้ากากจะต้องล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง พี่หนูพี่เพชรครับ แล้วเราจะเลือกหน้ากากแบบไหนดีอะครับ มอมแมมเห็นมีทั้งแบบที่เป็นผ้าแบบนี้ กับเป็นกระดาษกระดาษแบบนี้อะครับ อ๋อ หน้ากากแบบแรกเราเรียกว่าหน้ากากผ้า ทำจากผ้าฝ้ายหรือผ้าสาลู ข้อดีคือ สามารถนำมาซัก ผึ่งแดด ใช้ซ้ำได้ แต่ถ้ามีรอยชำรุดควรทิ้งโดยทันที ส่วนแบบที่คล้ายๆกระดาษนี้เราเรียกว่า หน้ากากอนามัย ทำจากวัสดุสังเคราะห์อย่างน้อยสามชั้น เป็นแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง ใช้เมื่อเวลาเราป่วยเป็นไข้หวัด ไอ หรือไปสถานที่มีคนเยอะๆ เช่น โรงพยาบาล แล้วทุกคนรู้หรือเปล่าว่า วิธีการสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้อง ต้องทำอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลย สาระดีแบบฮีโร่ เวลาสวมต้องหันด้านสีเข้มออกด้านนอกเสมอ และให้ด้านที่มีลวดอยู่ด้านบน หากเป็นแบบไม่มีสี ให้สังเกตรอยพับของหน้ากากอนามัย หากมุมของรอยพับชี้ลงด้านล่าง ด้านนั้นจะเป็นด้านนอกของหน้ากากอนามัย ดึงสายคล้องหู ขยับให้พอดีกับใบหน้า สวมหน้ากากคลุมจมูกและปาก ดึงขอบล่างคลุมใต้คาง จากนั้นก็บีบลวดให้แนบสนิทกับจมูกแบบนี้ก็เรียบร้อย
ซึ่งเมื่อใช้แล้วควรพับและม้วน ก่อนแยกทิ้งลงถังขยะติดเชื้อ หรือแยกรวมใส่ถุงใส มัดให้แน่นแล้วทิ้งลงถังขยะทั่วไป เสร็จแล้วก็ต้องล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งด้วยล่ะ หากเรามีน้องที่ยังทำเองไม่ได้ ก็ควรจะต้องช่วยนำไปทิ้งให้ถูกต้อง หรือจะบอกครูหรือผู้ปกครองให้ช่วยเหลือก็ได้นะครับ
ใส่หน้ากากแบบนี้ เจ้าปีศาจโควิดก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ มาเลยเจ้าปีศาจ จึงไม่กลัวแกหรอก อืม เมื่อมีเกราะป้องกันแบบนี้ก็สบายใจได้ว่าจะปลอดภัยจากเจ้าปีศาจโควิด สิบเก้า แล้วล่ะ เฮ้ชิว
เอ๊ะ
ฮะ ชิว ฟ้าใส รู้สึกไม่สบายหรือเปล่า ต้องรีบไปหาหมอแล้วนะ อ่า ฟ้าใสไม่ได้เป็นอะไรค่ะ คือ กลิ่นผัดกระเพราป้าฉุยมันลอยมาเตะจมูกค่ะ ก็เลยจามนิดหน่อย
ใช่แล้ว ก่อนพี่จะไปจัดการเจ้าโควิด สิบเก้า ต่อ พี่จะสอนท่าป้องกันละอองฝอยน้ำลายกระจายให้ดีไหม
เอาครับเอาครับ
เอาครับเอาครับ
มาเลย
มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลย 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 มาเลย
ถ้าเกิดเราไอหรือจามโดยที่ไม่ได้ใส่หน้ากาก อย่าเอามือปิดปาก ให้เปลี่ยนมาใช้ข้อศอกแทน โดยยกแขนข้างใดข้างหนึ่งมาจับไหล่ตัวเองฝั่งตรงข้าม ใช้มุมศอกและต้นแขนด้านในปิดปากและจมูกแบบนี้ หรืออาจจะใช้ทิชชู่ปิดปากเวลาไอ จาม เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคกระจาย เมื่อใช้แล้วควรนำไปทิ้งลงถังขยะที่มีฝาปิด แล้วก็ต้องรีบล้างมือให้สะอาดทันที
โว้ว อย่างนี้นี่เอง นอกจากมือไม่เปรอะน้ำมูกน้ำลายแล้ว ยังเท่อีกด้วย ชวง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 
ชวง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 
สำคัญมากเลยน้องๆ พี่ขอย้ำเลยว่าเราต้องขยันล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสะอาดและสบู่ พกเจลแอลกอฮอล์ให้เป็นความปกติในรูปแบบใหม่ หรือวิถีชีวิตใหม่เรียกง่ายๆว่า New Normal ที่ต้องทำเป็นประจำเลยนะ
เท่านี้ก็สบายใจได้ว่า ทุกคนจะปลอดภัยจากเจ้าโควิด สิบเก้า แน่นอน
เย
เย้
้
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอจบลงไปแล้ว เห็นไหมคะว่าเจ้าปีศาจโควิด สิบเก้า เนี่ยน่ากลัวมากๆเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะคะว่าหนูเพชรจะมีวิธีป้องกันโควิดอะไรอีกบ้าง ถ้าเกิดนักเรียนพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
หนูเพชร The Hero ตอน Social Distancing เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดห้องเรียนกันใหม่นะคะ วันนี้ครูมีคุณครูพิเศษมาสอนนั่นก็คือ พี่หนูกับพี่เพชรจ้า
สวัสดีครับพี่หนูพี่เพชร
สวัสดีครับพี่หนูพี่เพชร
สวัสดีครับคุณครู สวัสดีทุกคน น้องๆ สบายดีกันอยู่ใช่ไหม ตอนนี้เจ้าปีศาจโควิด สิบเก้า มันยังคงแฝงตัวอยู่รอบๆตัวเรา แล้วก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าซะด้วย มันจะพุ่งโจมตีเวลาเราเผลอทันที ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยของทุกคน เราต้องใช้ปฏิบัติการ Social Distancing
เย้
Social Distancing
Social Distancing
โอ้ Social Distancing นี่เอง นายรู้จักเหรอ มันคืออะไรเหรอต้อม Social Distancing ก็คือ เออ คืออะไรนะครับพี่เพชร <laughs> อะโธ่
โธ่
นึกว่าจะรู้
นึกว่าจะรู้
สาระดีแบบฮีโร่
Social Distancing คือการเว้นระยะห่างทางสังคม คือการเว้นระยะห่างจากคนอื่นๆอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง เมตร เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะเจ้าโควิด สิบเก้า สามารถโจมตีเราได้ในระยะ หนึ่งถึงสอง เมตร จำไว้เลยว่าเราต้องสร้างเกราะป้องกัน หนึ่งถึงสอง เมตร รอบๆตัวเรา ทั้งตอนเข้าแถว ตอนเรียนก็ต้องนั่งห่างๆกัน
ตอนเล่นอาจจะต้องงดการเล่นที่ต้องเล่นเป็นกลุ่ม หรือที่ต้องปะทะตัวกัน หันไปเล่นกระโดดเชือก ปิงปอง แบดมินตัน หรือฮูลาฮูปก็ยังสนุกได้ ตอนกินข้าวก็ต้องนั่งห่างกัน ช้อน ส้อม แก้วน้ำ ก็ต้องใช้ของตัวเองนะจ๊ะ แล้วก็ต้องไม่พูดคุยกันขณะกินข้าวด้วยอ๋อยังมีอีกนะ เวลาพักกลางวัน น้องๆชอบไปซื้อของในร้านค้า หรือหลังเลิกเรียน ก็ต้องเว้นระยะห่างด้วยนะ หลีกเลี่ยงการไปที่คนเยอะๆ เพราะอาจจะมีเจ้าโควิด สิบเก้า แฝงตัวอยู่ก็เป็นได้ แล้วก็อย่าลืมใส่หน้ากากผ้า ทุกครั้งที่ออกจากบ้าน และพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยล่ะ
เน่เน่จง นายขยับออกไปหน่อย นายเข้ามาในเขตบาเรียของฉันแล้วเห็นไหมเนี่ย
อ๋ออ๋อขอโทษ ห่างไว้ห่างไว้ห่างไว้
ห่างไว้ห่างไว้ห่างไว้ เน่จง เวลาขึ้นลงบันไดก็เหมือนกันนะ เราเห็นหลายคนเลยล่ะ ที่ชอบแย่งกัน หรือเล่นกันตอนขึ้นลงบันได ต่อไปทำไม่ได้แล้วนะ
ใช่ใช่ จึงก็เคยเห็น ต้องรีบไปบอกเลยล่ะ เวลาจึงไปห้างสรรพสินค้ากับแม่ ที่ลิฟต์เขาทำเครื่องหมายเป็นรูปรอยเท้า หรือกรอบสี่เหลี่ยม เราก็ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ต้องยืนในตำแหน่งที่เขากำหนดไว้ เพื่อเว้นระยะห่างเหมือนกัน เอ้า แล้วอย่างนี้ตอนอยู่บ้าน เราต้อง social distancing ด้วยไหมคะ ใช่แล้วจ้า ถ้าจะให้ดี เราต้องทำทั้งที่โรงเรียนและที่บ้านด้วยจ้า สาระดีแบบฮีโร่ นั่งดูทีวีด้วยระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร นั่งกินอาหารห่างกัน ตักแบ่งอาหารเฉพาะของตัวเอง และไม่กินอาหารร่วมกันเป็นกลุ่ม อ้อ แล้วก็อย่าลืมล่ะ ก่อนและหลังกินข้าว ต้องล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ แยกของใช้ส่วนตัว เช่น ช้อน ส้อม แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดตัว แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แก้วแปรงฟัน อ้าว แล้วเวลานั่งรถรับส่งมาโรงเรียนล่ะครับ ต้องทำยังไง
ก็ต้องนั่งห่างกันหนึ่งเว้นหนึ่งแบบนี้
โอ้ ยากจังเลยนะครับ ปฏิบัติการ Social Distancing เนี่ย
ไม่ยากหรอกมอมแมม มันอาจจะดูยุ่งยากหน่อย แต่เดี๋ยวเราก็จะคุ้นชิน แล้วก็กลายเป็นเรื่องปกติเองแหละ หรือที่เขาเรียกกันว่า New Normal ไง
ใช่ใช่ถ้านายสงสัยตรงไหนวิดีโอคอลมาถามเราได้เสมอเลยนะเดี๋ยวเราจะบอกให้เอง โอเค ขอบใจนะป๋องผมจะลองพยายามดูครับพี่เพชร
อืมดีมากถ้าทุกคนช่วยกันแบบนี้เราก็จะต้องปลอดภัยจากเจ้าปีศาจโควิด สิบเก้า แน่นอน
Social Distancing
ห่างกันนิดชีวิตปลอดภัย รวมกันเราติดหมู่แยกกันอยู่เรารอด
จบไปแล้วนะคะกับหนูเพชร The Hero ตอน Social Distancing นะคะ นอกจากนี้คุณครูยังมีความสนุกมาฝากนักเรียนอีกนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
หนูเพชร The Hero ตอนหนูเพชรรอบรู้สู้โควิด สิบเก้า
เอ๊ะติดหรือยังนะ ไม่ติดสิ เอ๊ะ หรือว่าติด ไม่ติดหรอกนะ
เอ๊ะ นั่นปุ๋ยนี่กำลังทำอะไรอยู่ดูวุ่นวายใหญ่เลย
สวัสดีจ้าปุ๋ยทำอะไรอยู่ดูเครียดเชียว สวัสดีค่ะพี่หนูพี่เพชรปุ๋ยกำลังกลุ้มใจว่าปุ๋ยติดโควิด สิบเก้า หรือยังนี่แหละค่ะ
ตัวร้อนไหมจ๊ะ
ไม่ค่ะ
แล้วมีอาการเป็นไข้ไอจามหายใจเหนื่อยหอบหรือว่าจมูกไม่ได้กลิ่นหรือลิ้นไม่รู้รสอะไรหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ได้ไปที่ที่คนเยอะๆมาหรือเปล่าจ๊ะ
อืมไม่เลยค่ะอยู่บ้านตลอดเลยค่ะ อืม
ต้องตรวจดูให้ละเอียดซะแล้ว เอ๊ะ ก็ปกติดีนี่จ๊ะ
พี่ว่าปุ๋ยน่าจะแค่กังวลเกินไปแน่เลยไม่ต้องห่วงนะเพราะพวกเราช่วยต่อสู้กับเจ้าปีศาจโควิด สิบเก้า อยู่จะไม่ยอมให้เด็กๆเป็นอะไรไปแน่นอน
อืมงั้นเดี๋ยวพี่หนูจะบอกเคล็ดลับกินอยู่แบบฮีโร่ให้ดีไหมจะได้ไม่ต้องกังวลว่าจะติดหรือเปล่า ดีค่ะปุ๋ยกลัวจนไม่เป็นอันเล่นเกมเอ้ยอ่านหนังสือแล้ว
สาระดีแบบฮีโร่
เพื่อสุขอนามัยที่ดีแบบฮีโร่ต้องแยกอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวจากคนอื่นๆอาจจะติดชื่อเอาไว้เลยก็ได้เพื่อป้องกันคนอื่นหยิบไปใช้ ทำความสะอาดห้องนอนให้สะอาดอยู่เสมออย่าลืมเปลี่ยนผ้าปูที่นอนปลอกหมอนและผ้าห่มเป็นประจำด้วยนะ เมื่อออกไปข้างนอกต้องสวมหน้ากากและต้องพกเจลแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งด้วยล่ะและระวังอย่าสัมผัสจุดเสี่ยงต่างๆที่เจ้าโควิด สิบเก้า แฝงตัวอยู่เช่นราวบันไดลูกบิดประตูก๊อกน้ำที่กดชักโครกสายชำระปุ่มกดลิฟต์คอมพิวเตอร์ปุ่มกดต่างๆโต๊ะเก้าอี้รีโมทโทรศัพท์มือถือรวมถึงของเล่น
อ้าวแล้วอย่างนี้ ปุ๋ยจะเปิดประตูยังไงล่ะคะถ้าไม่ให้จับอะค่ะ งึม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  Open Sesame ประตูจงเปิด <laughs> อันนี้จับได้จ้ะ แต่ก็อย่าลืมล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่ทันที หรือเจลแอลกอฮอล์นะจ๊ะ ส่วนถ้าจำเป็นต้องกดปุ่มต่างๆ หรือผลักประตู ให้ใช้ท่าศอกพิฆาตโควิดแบบนี้ อะจึงอะจึงอะจึง หรือใช้อุปกรณ์ที่เราหาได้ใกล้ตัว เช่น ดินสอ ปากกา กุญแจ ทิชชู่ แบบนี้เจ้าโควิด สิบเก้า ก็ติดที่ศอกเราได้สิคะพี่หนู ใช่ แต่เราก็ไม่สามารถเอาศอกเราไปแตะหน้าตัวเองได้ใช่ไหมล่ะ ลองดูสิ เอ๊ะ จริงด้วย แต่ถ้าทำได้ก็คงลำบากน่าดูสินะ
หลังกลับจากโรงเรียน ล้างมือให้สะอาด แล้วรีบอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ทันที ชุดเก่าก็ใส่ในตะกร้าแยกไว้ให้เป็นระเบียบ ทำความสะอาดอุปกรณ์การเรียนทุกครั้ง หลังจากกลับจากโรงเรียนทุกวัน ฝึกนิสัยล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำสะอาดและสบู่เจ็ดขั้นตอน และไม่ใช้มือจับตามใบหน้า ตา จมูก ปากอย่างเด็ดขาด เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเพื่อป้องกันเจ้าโควิด สิบเก้า ด้วยการกินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ควรเป็นอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ หากไม่ได้กินภายใน สอง ชั่วโมง ก็ต้องนำไปอุ่นให้เดือดใหม่อีกครั้งนะ ถ้าจะให้ดีแล้วก็แต่ละมื้อควรมีผักผลไม้ ห้า สีด้วย เพื่อช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรง และเราก็ต้องมีอุปกรณ์การกินที่เป็นของตัวเองคือช้อน ส้อม แก้วน้ำส่วนตัว และไม่ควรกินร่วมวงกับเพื่อนๆด้วยล่ะ ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ หกสิบ นาที เลือกแบบที่ทำคนเดียวได้จะดีกว่า แต่ถ้าจะออกกำลังกายกับเพื่อนแล้วก็ต้องเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรล่ะ และก็นอนหลับให้เพียงพอวันละ เก้าถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง หรือเข้านอนไม่เกิน สามทุ่มด้วยนะ เท่านี้ก็เป็นการสร้างเกราะคุ้มกันเจ้าปีศาจโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีแล้วล่ะ เราจะได้แข็งแรงแบบพี่หนูพี่เพชรไง
อืม เข้าใจแล้วค่ะ รู้สึกมั่นใจขึ้นเป็นกองเลย ว่าเจ้าโควิด สิบเก้า จะมาทำอะไรปุ๋ยไม่ได้แน่แน่ อืม ดีจ้า แต่พี่มีเรื่องให้ปุ๋ยช่วยนิดนึงแหละ บอกมาได้เลยค่ะ ปุ๋ยยินดีช่วยเต็มที่เลย พี่อยากให้ปุ๋ยไปบอกวิธีกินอยู่แบบฮีโร่กับเพื่อนๆ จะได้ไม่ต้องกลัวเจ้าโควิด สิบเก้า อีกต่อไป รับทราบและได้เลยค่ะ ปฏิบัติ
โอเคงั้นรีบไปบอกเพื่อนกันเลย
โอเค งั้นรีบไปบอกเพื่อนกันเลย
อ้าว ทำอะไรนะปุ๋ย ไม่รีบไปบอกเพื่อนเหรอ
ก็บอกเพื่อนผ่านทางวิดีโอคอลไงคะ สวัสดีค่ะพี่หนูพี่เพชร
สวัสดีครับพี่หนูพี่เพชร
เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว Social Distancing ไงคะอ๋อจริงสินะ
อ๋อจริงสิเนอะ Social Distancing <laughs>
Social Distancing
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนหลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอพอจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นไหมคะ แต่ถ้าเกิดนักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเดิมได้นะคะ ที่ลิงก์ตรงนี้ข้างล่างนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่เข้าใจแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูนะคะ ให้นักเรียนส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จาก Kids on Cloud ด้วยนะคะ
เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเรามาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกันแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกันก่อน รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่างแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องหมั่นล้างมือไว้ อย่าลืมล้างมือนะ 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 แล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องใส่หน้ากากไว้ มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกัน มาใส่หน้ากากกันแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราต้องอยู่ห่างกันไว้ รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่าง รักษาระยะห่างแล้วพวกเราจะปลอดภัย เมื่อครั้งที่มีโควิดระบาดพวกเราก็อยู่ที่บ้านกัน อยู่บ้านกันเถอะนะ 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 แล้วพวกเราจะปลอดภัย วู้